ผู้ใดเป็นลูกพยานฟินแลนด์เนี่ยคือสิโชคดีทำไปหมดทุกอย่างทุกแนวแล้วพ่อคนนี้ทำไปหมดทุกอย่างทุกแนวแล้ว ลูกจ๋าลูกพ่อ ดูซิ ดูซิพ่อทำปานทำอาณาจักรมองหาเงินโอ้ยเป็นหลืบไหมเป็นหลืบ เผื่อน้องบิ๊กแบบน้องบรีสจะได้มาวิ่งเล่นในออฟฟิศของคุณพ่อ ในบริษัทของคุณพ่อ ห้องประชุม ของคุณพ่อเห็นไหมห้องประชุม
น้องบรีสรอเลยจ้า เพราะว่าพ่อทำอาณาจักรไว้รอแล้วบอกเลยว่าเตรียมมาวิ่งเล่นได้เลย ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เสิร์ฟอีกแล้วค่ะกับการโฮมทัวร์บ้านหลังโตนะคะ ที่นอกจากจะเป็นบ้านแล้วก็ยังเป็นออฟฟิศด้วยบอกเลยว่าหลังใหญ่อลังการมากๆ เรียกได้ว่าถ้าน้องบรีสมาจริงเมื่อไหร่นะคะ โชคดีแน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเตรียมไว้ให้หมดแล้ว แต่ก่อนน้องบรีสจะมาเนี่ยอยากเห็นหน้าแม่ของน้องบรีสก่อนว่าจะเป็นใครกันนะ บอกเลยว่าพอได้เห็นอาณาจักรของหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็อดชื่นชมไม่ได้เลยว่าหนุ่มบิ๊กเนี่ยขยันแล้วก็เก่งมากจริงๆนะคะ เพราะด้วยความใหญ่โตโอ่อ่าของบ้านหลังนี้นะคะ รู้เลยว่าหนุ่มบิ๊กเนี่ยต้องทำงานหนักมามากแค่ไหนค่ะ แม้จะอายุยังน้อยนะคะ แต่บอกเลยว่าเต็มเปี่ยมไปด้วย passion แล้วก็ความพยายามจริงๆ ใครได้เป็นแฟนหนุ่มบิ๊กเนี่ยบอกเลยว่าต้องโชคดีมากๆแน่ๆซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ หนุ่มบิ๊กเนี่ยเขาก็ได้ฝันว่าเขาเนี่ยกำลังจะมีลูกคนที่ 3 โดยชื่อว่าน้องบรีสค่ะ เจ้าตัวนะคะก็ได้มาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวว่า เมื่อคืนผมฝันว่าได้ลูกคนที่ 3 ชื่อบรีส มียายแก่ๆอุ้มเอามาให้กำลังจะอุ้ม สะดุ้งตื่นซะก่อน ซึ่งทำเอาแฟนๆนะคะ โยงไปถึงคู่จิ้นอย่างสาวเบสคำสิงห์ค่ะ เพราะว่าชื่อมันมีความคล้องจองกันสุดๆ ไหนจะตัวบีเหมือนกันทั้ง 3 คนนะคะ จนเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ค่ะ ว่าจะเป็นครอบครัวตัวบีหรือเปล่าทำเอาแฟนๆเนี่ยจิ้นกันสุดๆ ซึ่งงานนี้นะคะ แฟนๆก็ไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบอย่าง ดังตั้งแต่ยังบ่เป็นวุ้นเลยเนาะบรีส อยากเกิดเป็นน้องบรีสเด้ น้องบรีสจะเป็นเด็กที่โชคดีที่สุดเพราะพ่อเก่งมาก ชอบผู้ใหญ่บ้านเวอร์ชันนี้มากๆๆค่ะ พ่อน้องบรีสชอบชอบ บริษัทใหม่ 3BB บ่แม่นทีบอร์ดแบนเดอร์ บิ๊กเบสบรีสกรี๊ดยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปที่หนุ่มบิ๊กเนี่ยเขาโฮมทัวร์บ้านกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ผู้ใดเป็นลูกพยานฟินแลนด์เนี่ยคือสิโชคดีทำไปหมดทุกอย่างทุกแนวแล้วพ่อคนนี้ทำไปหมดทุกอย่างทุกแนวแล้ว ลูกจ๋าลูกพ่อ ดูซิ ดูซิพ่อทำปานทำอาณาจักรมองหาเงินโอ้ยเป็นหลืบไหมเป็นหลืบ เผื่อน้องบิ๊กแบบน้องบรีสจะได้มาวิ่งเล่นในออฟฟิศของคุณพ่อ ในบริษัทของคุณพ่อ ห้องประชุม ของคุณพ่อเห็นไหมห้องประชุม น้องบรีสจ้าบรีสจ้า ฟังปากให้ชัดเจนนะจ๊ะพี่บรีสคือบรีสอุ้ยห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำนะนี่ อู้หู ห้องน้ำชายอันนี้ข้างหลัง ลิ้นแรกเข้ามาดูตรงนี้มาเรามาลิ้นแรกดูตรง